สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ค่อนข้างจุดประกายความรู้สึกรักชาติ ความเป็นปึกแผ่นนะครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่าพลังของเรื่องเล่าแล้วก็ภาพเนี่ยมันมาจากไหน โดยดูจากวรรณกรรมอิงประวัติศาสตร์เรื่องหนึ่ง กับอีกอันคือภาพถ่ายกีฬาในยุคปัจจุบันนี้เองครับ
แหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มีบทวิเคราะห์จากนวนิยายเรื่องดังเลยสายโลหิตนะคะ ที่เขาศึกษาว่ามันปลุกจิตสำนึกความรักชาติ ความสามัคคียังไง แล้วก็มีงานวิจัยอีกชิ้นที่มองไปที่ภาพถ่ายกีฬาในข่าวออนไลน์ว่า เอ๊ะ มันสะท้อนค่านิยมเรื่องความสามัคคีได้ยังไงบ้าง รวมถึงเรื่องรักชาติด้วย
เป้าหมายคืออยากจะสำรวจไปด้วยกันนะครับว่าเรื่องเล่าภาพถ่ายพวกนี้เนี่ยมันสร้างแรงบันดาลใจ ความรู้สึกร่วม ความภูมิใจในชาติได้ยังไง อะไรคือแก่น อะไรคือกลไกที่ทำให้เรื่องพวกนี้มันยังทรงพลังอยู่จนถึงทุกวันนี้ เริ่มกันที่สายโลหิตก่อนเลยนะครับนวนิยายเรื่องนี้ใช้ฉากเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2
ค่ะ ครั้งสำคัญเลยนะคะ
ใช่ครับ เพื่อสะท้อนให้เห็นว่าเฮ้ยผลเสียของการขาดความสามัคคี ความแตกแยกในหมู่ขุนนางเนี่ยมันร้ายแรงนะ
อืม ใช่เลยค่ะ การแบ่งฝักแบ่งฝ่าย การแข่งแย่งชิงดี หรือความเห็นแก่ตัวเนี่ย
ครับ มันส่งผลต่อบ้านเมืองยังไงบ้าง
คือสิ่งที่น่าสนใจมากคือการเปรียบเทียบตัวละครที่มันชัดเจนมากค่ะ ฝ่ายหนึ่งก็คือคนที่รักชาติ
อืม
อย่างขุนไกรที่ยอมสละชีวิตเพื่อแผ่นดิน หรืออย่างวีรกรรมชาวบ้านบางระจัน อันนี้ก็สู้สุดใจเลย ทั้งที่กำลังน้อยกว่ามาก
อืม ครับ
ส่วนอีกฝ่ายก็คือพวกที่ทรยศ อย่างขุนทิพย์หรือพญาพลเทพที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวยอมเป็นไส้ศึก
การเปรียบเทียบแบบนี้มันกระแทกใจจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ มันทำให้เห็นภาพชัดเจนเลย
มีคำพูดหนึ่งของขุนไกรที่ผมว่าทรงพลังมาก ตอนที่ต่อว่าขุนทิพย์เรื่องทรยศชาติ แล้วก็ย้ำเตือนว่าบรรพบุรุษเนี่ยเขาเสียสละเลือดเนื้อนะ เพื่อให้ลูกหลานอยู่ดีกินดี
อ๋อจำได้ค่ะ ที่บอกว่าปู่ย่าตาทวดหลั่งเลือดทาแผ่นดิน เพื่อให้ลูกหลานจะได้อยู่เย็นเป็นสุข แต่ท่านกลับเห็นแก่ตัว อะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ประโยคนี้แหละมันโอ้โห มันจี้ใจดำให้เราตระหนักถึงคุณค่าของชาติขึ้นมาเลย
แล้วก็มีอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ คือตอนท้ายเรื่องที่ดาวเรืองเขาอยากจะเก็บซากปรักหักพังของอยุธยาไว้
ครับ เก็บไว้ทำไมครับ
เขามองว่ามันเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจค่ะ คือจะเก็บไว้เล่าให้ลูกหลานฟังว่า ถ้าเราไม่สามัคคีกันนะ ไม่กลมเกลียวกัน ความพินาศมันก็จะเกิดกับบ้านเมืองได้อีก
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือใช้ความทรงจำในอดีต เป็นเครื่องมือสร้างสำนึกรักชาติ สร้างความสามัคคีให้คนรุ่นหลัง
ถูกต้องค่ะ เป็นการส่งต่อบทเรียน ส่งต่อพลังจากอดีตมาถึงปัจจุบัน
ทีนี้พอพูดถึงปัจจุบัน ลองข้ามมาดูเรื่องใกล้ตัวเราบ้าง งานวิจัยเรื่องภาพถ่ายกีฬาก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับ
ค่ะ
เขาชี้ว่ากีฬานี่แหละ ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่ง ที่สะท้อนและก็ส่งเสริมค่านิยมเรื่องความสามัคคี ความรักชาติได้ดีมาก
ใช่เลยค่ะ การศึกษาเขาพบว่าภาพถ่ายกีฬาที่มันสื่อถึง แบบว่า ความเป็นพวกพ้องเดียวกันนะคะ อย่างเช่นภาพนักกีฬารวมกลุ่มกัน หรือกองเชียร์ที่เชียร์สุดใจ
ครับ
หรือภาพที่แสดงถึงความร่วมมือ ความมุ่งมั่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพที่สื่อถึงความรักชาติเนี่ย มันสร้างความรู้สึกร่วมได้มากจริง
แล้วภาพแบบไหนล่ะครับที่งานวิจัยบอกว่ามันสื่อถึงความรักชาติได้ชัดเจนที่สุด
ๆ ก็แน่นอนค่ะ ต้องเป็นภาพนักกีฬาทีมชาติไทยอยู่แล้ว หรือการแสดงความเคารพธงชาติ การใช้สัญลักษณ์อย่างธงชาติไทย หรือสีธงชาติบนเสื้อผ้า อุปกรณ์เชียร์ต่างๆ
อ๋อ อย่างเช่นภาพทีมวิ่งผลัดที่ถือธงชาติไทยวิ่งเข้าเส้นชัยอะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ ภาพพวกนี้มันเหมือนการรวมพลังของคนในชาติ ผ่านสัญลักษณ์ที่เรารู้จักกันดี
มันเป็นภาพที่ตรงพลังทางอารมณ์นะครับ
มากค่ะ และนักวิชาชีพด้านสื่อกีฬาเอง เขาก็มองว่าการเน้นภาพที่สื่อถึงการรวมพลังเป็นหนึ่งเดียว หรือการใช้สัญลักษณ์ความเป็นชาติไทยเนี่ย เป็นแนวทางสำคัญเลยนะ ในการส่งเสริมความสามัคคี
น่าสนใจครับ คือนอกเหนือจากสัญลักษณ์ที่มันชัดเจนมากๆ อย่างธงชาติแล้วเนี่ย งานวิจัยได้ชี้ให้เห็นถึงองค์ประกอบภาพแบบอื่นอีกไหมครับ ที่มันอาจจะแนบเนียนกว่า แต่ก็ยังสื่อถึงความสามัคคีหรือความรักชาติได้ดี
เป็นคำถามที่ดีค่ะ นอกจากธงหรือสีธงชาติแล้วนะคะ ภาพที่จับช่วงเวลาของการแสดงอารมณ์ร่วมกัน ก็สำคัญค่ะ เช่น รอยยิ้ม น้ำตา หรือท่าดีใจท่าผิดหวังของทั้งนักกีฬาแล้วก็กองเชียร์ที่มันเกิดขึ้นพร้อมๆกัน
อืมอืม
หรือภาพการช่วยเหลือกันในสนาม การกอดกันหลังแข่ง อะไรแบบเนี้ยค่ะ คือสิ่งเหล่านี้มันสื่อถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ลึกซึ้งนะ ถึงแม้จะไม่มีสัญลักษณ์ชาติแบบเด่นๆก็ตาม
เข้าใจเลยครับ คือมันเป็นเรื่องของอารมณ์ร่วมความผูกพัน
ใช่ค่ะ แต่แน่นอนว่าภาพนักกีฬาทีมชาติไทย การเคารพธงชาติ หรือภาพที่มีธงชาติเป็นองค์ประกอบหลัก อย่างทีมวิ่งผลัดคล้องธงเข้าเส้นชัยที่คุณยกตัวอย่างเมื่อกี้ ภาพพวกนี้ก็ยังคงเป็นภาพที่สื่อความหมายได้ตรงแล้วก็แรงที่สุดอยู่ดี
อืม
มันเหมือนการรวมศูนย์ความรู้สึกของคนในชาติ ผ่านสัญลักษณ์ที่ทุกคนยอมรับร่วมกัน นักสื่อสารมวลชนกีฬาก็เข้าใจพลังตรงนี้ดีค่ะ เขาถึงมักจะเลือกใช้ภาพแบบนี้เพื่อปลุกเร้าความรู้สึกรักชาติ ความสามัคคี
ฟังดูแล้ว ไม่ว่าจะผ่านวรรณกรรมอย่างสายโลหิต ที่เล่าถึงอดีตอันเจ็บปวดนะครับ หรือผ่านภาพถ่ายในสนามกีฬาที่บันทึกความภูมิใจในปัจจุบัน เราจะเห็นว่าแก่นเรื่องของความสามัคคี การเสียสละเพื่อส่วนรวม แล้วก็ความรักความผูกพันกับชาติเนี่ย มันถูกเล่าต่อๆกันมา
ค่ะ ในรูปแบบที่ต่างกันไป
ใช่ครับ แต่ก็ยังคงสร้างพลังใจ เข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกของเราได้เสมอเลย
จริงค่ะ บทเรียนจากอดีตในสายโลหิตก็ย้ำเตือนถึงราคาที่เราต้องจ่ายถ้าเราแตกแยกกัน ส่วนภาพจากสนามกีฬายุคนี้ก็แสดงให้เห็นถึงพลังของการรวมใจเป็นหนึ่ง
ครับ
การทำความเข้าใจว่าเรื่องเล่าหรือภาพถ่ายพวกนี้มันทำงานกับความรู้สึกนึกคิดของเรายังไงเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ทีนี้คำถามที่อาจจะอยากฝากให้ไปลองคิดกันต่อก็คือ
ครับ
ทำยังไงดีล่ะคะที่เราจะนำพลังอันเนี้ยไปใช้ในทางที่มันสร้างสรรค์จริง ๆ เป็นประโยชน์ต่อทุกคนในสังคม
อืม ครับ เป็นคำถามที่น่าคิดมาก
โดยที่ไม่เผลอแปลเปลี่ยนมันไปเป็นการกีดกันคนอื่น หรือไปสร้างเส้นแบ่งกับกลุ่มอื่นขึ้นมาแทนซะเองอะค่ะ